นิดนึงฮะ ผมอยากให้สตาร์ทครับ สตาร์ทเท้าเลยครับ เชิญเลยฮะ สตาร์ทได้ไหม สตาร์ท สตาร์ทเลยครับปึ๊บเลย เดี๋ยวลองเบิดลองบิดให้หน่อย กับคลัตช์กับคลัตช์เสียงคลัตช์แห้ง เอ้ย ได้นะเนี่ยพี่ โอเคครับ ติดใจไหมฮะคันนี้ ติดใจเลยนะครับ โอ้โห พามาดูบรรยากาศงาน meeting รถเก่านะครับ เพราะว่าวันนี้เรามารวมตัวกัน ผมจะพามาดูรถสวยๆ โดยเฉพาะ เอส อาร์ อาร์ วี เอฟ สาม เอ็ม เอ วี เอฟ อาร์ เป็นไรอ่ะ
ไปคิวแดกตูด
เอาเหรอ
ไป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  พี่เลยเดี๋ยวพี่เลย
พี่ตังเหลือร้อยเดียว
สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศที่เรียกได้ว่างาน meeting เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการขับขี่เล็กๆน้อยๆบอกเลยว่าสุดๆจริงๆในวันนี้นะฮะ
ช่องไหนคะเนี่ย
สองทีมมอเตอร์ไบค์ครับทักทาย
สวัสดีค่ะ
อุ้ย ขี่สนใจคันไหนฮะ ชอบคันไหนฮะเนี่ย
ชอบคันไหนเหรอ
ใช่ครับ
ชอบคันไหนเหรอถ้าส่วนตัวชอบสปอร์ต
ใช่ฮะ ชอบสปอร์ตเลยเหรอฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับในงานนะฮะ ใครๆก็รู้สึกถูกใจ ถูกใจในรถนะฮะ ถูกใจมากๆพี่รุดพี่วุฒิเก็บเก็บครับเก็บเก็บ prop เก็บ prop เอออย่าเอาไปดมนะ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ให้เขาเลือกแล้วนะ เขาเลือกรถเก่านะครับ เขาเลือกคันนี้นะ เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ใครขี่ก็หล่อ ใครขี่ก็สวยนะฮะ
ใช่ค่ะใครขี่ก็สวย
โอ้ยพี่ม่อนรู้สึกโอเคไหมคันนี้
โอเคครับ
ถือว่าเป็นรถเป็นเป็นรถ เป็นรถเป็นรถที่น่าจับต้องไหม
ใช้ได้เลย
เป็นรถที่ใช้ได้เลย ถือว่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่นั่นแหละฮะเอามาฝากท่านผู้ชมนะเอามาฝากท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นงานรถเก่าๆเป็นการรวมตัวของรถเก่า ก็นั่นแหละฮะ สุดยอดถ้าถ่ายแล้วเดี๋ยวนิดนึงฮะ ผมอยากให้สตาร์ทครับ
อ๋อ
สตาร์ทเท้าเลยครับเชิญเลยฮะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ พี่ต้นขอสตาร์ทหน่อยนะ สตาร์ทได้ไหมฮะ สตาร์ทได้ไหม สตาร์ทสตาร์ทเป็นไหม
พี่วุฒิ
เรียบร้อยกด run แล้วกด run แล้ว
ขอรูปเนี้ยให้เมียเขาดูกับกับ ไม่ใช่จะจะถ่ายรูปเนี้ย
สตาร์ทเลยครับบึ๊บเลย ได้ไหมฮะ โทษนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเบิดลองบิดให้หน่อย
ด้วยรถกับคัดกับคัดแล้วบิด
กับคัดกับคัดเสียงคัดแห้งเอ้ย ได้เนี่ยพี่ โอเคครับ โอ้โหสุดยอด ติดใจไหมฮะคันนี้
ติดใจค่ะ
ติดใจเลยนะครับโอ้โห ติดใจเขาติดใจอันนี้เป็นโฉมหน้าของเจ้าของรถทำไมถึงชอบรถคันนี้ครับพี่
อ๋อมัน อะ
ทำไมถึงชอบรถคันนี้ครับพี่
อ๋อมันก็ ก็ชอบความเก่าของมันแหละฮะ
มองกล้องเนี่ยมองกล้อง อ๋อมองกล้องไม่ใช่ไม่ใช่พี่มองตรงนี้นะ
เออ
อ่าทำไมถึงชอบชอบความเก่าของมัน
ใช่ใช่
แล้วแล้วเป็นไงหน้าขี่ไหมพี่
แต่พี่มองพี่มอง
ใช่ใช่รถหน้าขี่ไง
ไม่พี่พี่มองถังดิ
พี่โบ๊ทเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์พี่ต้นก่อน
โอเคพอแล้ว
ไม่ใช่แล้ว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 จะขายไหมคันเนี้ย
อะไร ไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขายจะจะครอบครองอีกนานเลยไหม
ขอได้ไหมคะ
ขอได้ไหม
รถสวยอ่ะ
ก็ไม่ขายอ่ะ
รถรถรถเขาสวยจริงฮะเนี่ยเขายังชอบเลยพี่ต้น
ใช่
น่าภูมิใจมากนะฮะงั้นเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับรถคันนี้นะฮะเข้ากันหน้าในเฟรมเดี๋ยวได้ขึ้นหน้าปกแน่นอนหน้าปกคลิปนะฮะรอดูแล้วกัน
เหรอขอวาร์ปได้ไหมคะ
แจกเลยครับ
เป็น Instagram ก็ได้ค่ะ
ครับ
M จุด แล้วก็ M A D M A H A S A L ค่ะ
ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับโอ้ยลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ